ทุกคนคะวันนี้มีข่าวใหญ่ในวงการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าวงแตกกันทั้งขบวนค่ะ ตำรวจไซเบอร์นะคะได้มีการแถลงข่าวทลายเครือข่ายสแกมเมอร์รายใหญ่ ระดับข้ามชาตินำโดย ‘ลี ยงพัด เจ้าพ่อธุรกิจมืด ชาวกัมพูชา เจ้าของตึกโอเสม็ดรีสอร์ทที่ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลอกลวงทางออนไลน์ค่ะ งานนี้นะคะพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตร ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ พร้อมทีมเจ้าหน้าที่จากปปงค่ะ ร่วมการตรวจค้นจำนวน 36 จุด ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดตราด สามารถที่จะยึดของกลางและทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลกว่า 411 ล้านบาทค่ะ ซึ่งของกลางนะคะมีตั้งแต่ห้องชุดหรูจำนวน 3 ห้อง มูลค่ากว่า 260 ล้านบาท ที่ดินอีก 1 แปลง เงินในบัญชีธนาคารกว่า 88 ล้านบาท รวมถึงรถยนต์และโฉนดที่ดินอีกหลายรายการค่ะพลตำรวจโทสุรพลเผยนะคะว่าจุดเริ่มต้นของคดีนี้นะคะมาจากเส้นทางการเงินของผู้เสียหายกว่า 8 ล้านบาท ซึ่งถูกหลอกให้โอนเงินไปยังบัญชีม้า ก่อนจะไหลต่อไปถึงกลุ่มชาวจีน และเชื่อมโยงถึง ‘ลี ยงพัดโดยตรงค่ะ ขณะนี้นะคะตำรวจไทยได้ประสานตำรวจสากล เพื่อออกหมายแดงติดตามจับกลุ่มตัว ‘ลี ยงพัดและครอบครัว ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของก๊กอานที่กัมพูชา ส่วนทางปปงก็ยืนยันนะคะว่าเส้นเงินที่ตรวจพบนะคะชัดเจนมากว่าถูกหลอกมาจากหลายพื้นที่ แล้วไหลเข้าสู่บัญชีของเครือข่ายนี้โดยตรงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะที่ตำรวจไซเบอร์ไทยโชว์ผลงานได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆค่ะ ทั้งยึดทรัพย์ ทั้งตามตัว เดินหน้าตัดวงจร แก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติให้สิ้นซากค่ะ